สวัสดีค่ะ เซลล์นุ่นจากโตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด อีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์นุ่นจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมตอนเดียวที่กำลังเป็นที่นิยมเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของน้องตอนเดียวนะคะอ่าใส่ชุดแปลงหน้า GR นะคะอ่าเดี๋ยวตากล้องนะคะ เชิญเข้ามาดูใกล้ๆเนาะวันนี้เราจะมาดูความพิเศษของตัว ชุดแปลงหน้า GR อีกแบบหนึ่งเนาะก็คือตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับ ด้านข้างเนาะก็คือตรงซุ้มล้อจากเดิมๆของเราจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้ของเราก็ได้ทำการแปลงซุ้มล้อตรงนี้เป็นสีขาวเนาะ เพื่อที่จะให้รับกับตัว รถแล้วก็เป็นอีกเทรนใหม่อีกเทรนหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวครอบสีดำนะคะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูเท่ยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเช่นเคย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนมาให้นะคะ แล้วก็ signature หลักๆของเราไอ้ล้อโตนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ซึ่ง ซีรีส์ตัวยางนะคะจะเป็น แอล ที สองแปดห้า นะคะทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ได้ล้อใหญ่ๆ ได้ไอ้ล้อโตไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่เทียบอีกตัวหนึ่งนะคะ ด้านนี้เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของอตอนเดียวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะสำหรับตัวนี้นะคะเหมือนเดิม ซุ้มล้อของเราจะเป็นในส่วนของตัวสีดำแต่ตัวนี้จะแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ซึ่ง มันจะแตกต่างจากตัวที่เรารีวิวก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ชุด ใส่ชุดแปลง GRS เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ สัญญาอุ๊ย <laughs> สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะสำหรับของตัวล้อของเรานะคะ เหมือนกันค่ะ ได้ในส่วนของไอ้ล้อโตไปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะสำหรับตัวซีรีส์ยางนะคะ ซีรีส์ยางของเราเป็น แอล ที นะคะ สองเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เอ่อตัวนี้ก็จะได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวช่วงล่างเหมือนกันนะคะ เพิ่มในส่วนของตัวปีกนกเข้ามาให้ ทีนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรายละเอียดการตกแต่งตัวรถนะคะ อยากทราบราคาเนาะ ชุดแต่งของเรา สนนราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ของเราสามารถแต่งตามงบของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ทักนุ่นมาได้เลยทางลิงก์หน้าโปรไฟล์ทางด้านหน้าได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ